สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แม่จะมาอธิบายหน้า 8 ก่อนนะคะ เรื่องค่าสัมบูรณ์หัวข้อ 1.2 absolute value นะคะ ความหมายของค่าสัมบูรณ์ เอาง่ายๆเลยมันก็คือระยะทางนั่นเอง ค่าสัมบูรณ์หมายถึงระยะทาง เพราะฉะนั้นไม่ว่าระยะทางจะไปทางซ้าย หรือจะไปทางขวา อันนี้พูดถึงระยะทาง ของเส้นจำนวนนะคะ ระยะของเส้นจำนวนจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวา จาก 0เราจะนับระยะทางเป็นบวกเสมอ ยกตัวอย่างจุด A กับจุด B จุด A เป็นระยะ 4 หน่วยจาก 0 นะคะ และ จุด B ถ้านับระยะก็นับเป็นระยะ 4 หน่วย จาก 0 เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็น 4 หรือลบ 4 ระยะที่ห่างจาก 0 ก็จะมีค่าเป็น 4 เขาจึงเรียกว่าค่าสัมบูรณ์นะคะ เขียนอย่างนี้นะ ลบ 4 แล้วก็ใส่ขีด 2 ขีด อันนี้เราอ่านว่าค่าสัมบูรณ์ของลบ 4 ต้องรู้ความหมายทันทีว่ามันคือระยะทางจาก 0 ถึงลบ 4 ระยะทางจาก 0 กระโดดมาถึงลบ 4 เป็นระยะเท่าไหร่ ระยะ 4 หน่วยนั่นเอง ส่วน จุด A นะคะ เขียนอย่างนี้นะคะ เลข 4 แล้วก็เขียนขีด 2 ขีดแบบนี้ อ่านว่าค่าสัมบูรณ์ของ 4 ความหมายคือระยะจาก 0 กระโดดไปที่ 4 นั่นเองนะคะ ได้ระยะเท่าไหร่ ก็ได้เท่ากับ 4 หน่วย ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าค่าสัมบูรณ์ของ 4 และลบ 4 มีค่าเท่ากัน นั่นก็คือได้ 4 นั่นเอง นี่คือความหมายของ ค่าสัมบูรณ์หรือ absolute บทนิยามนะคะ พวกเราอ่านบทนิยามไป อ๋อ ค่าสัมบูรณ์ของ A เขียนแทนด้วย ที่มี 2 ขีดแล้วก็เขียน A อยู่ข้างใน อ่านว่าค่าสัมบูรณ์ของ A หรือว่า absolute A ก็ได้ นะคะ ความหมายก็ตามนี้นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ A หรือ absolute A จะมีค่าเท่ากับ A และลบ A แบ่งเป็น 2 กรณีนะคะ อ่านแล้วงงไม่เป็นไรนะคะ แค่ให้จำ concept ว่ามันคือระยะทางไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ย ค่าสัมบูรณ์ คือระยะทาง เพราะฉะนั้น เราก็จะตอบเป็นค่าอะไรเสมอ ค่าบวกเสมอ ยกตัวอย่างเช่น absolute ข้อที่ 1 นะ absolute ของ 7 มีค่าเท่าไหร่ นะคะ ตอบได้ไหม ได้นะ คงไม่มีใครที่ตอบไม่ได้ ก็จะเป็นบวกเสมอ ดังนั้นเท่าไหร่คะ ก็เท่ากับ 7 ข้อ 2 absolute ลบ7ก็ระยะทางจาก 0 ไปจนถึงลบ 7 ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เป็นบวก ก็ 7 absolute ของ 0 ระยะทางจาก 0 ถึง 0 เท่าไหร่คะก็ 0 นั่นเอง ยกตัวอย่าง ดูตัวอย่างที่ 2 ระยะทางจากจุดกำเนิด คำว่าจุดกำเนิดก็คือจุด0นั่นแหละนะคะ เลข0นั่นแหละ จากเส้นจำนวน ระยะทางจากจุดกำเนิดถึงมีอยู่ 2 ข้อ ข้อที่ 1 ถึงลบ 4.5 เขียนเป็น absolute ลบ 4.5 นะคะ หรือค่าสัมบูรณ์ของลบ 4.5 มีค่าเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับ 4.5 ง่ายๆเลย ข้อ 2 ระยะทาง จากจุดกำเนิดถึง 5.6 คือเขียนเป็น absolute 5.6 คำตอบก็คือเท่าไหร่คะ 5.6 นั่นเอง ตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่ 3 มี 3 ข้อย่อยใช่ไหมดูข้อ 1 ก่อนนะ ทำข้างใน absolute ให้เรียบร้อยนะคะ วิธีทำ ข้างใน8ลบ2ได้เท่าไหร่คะ ได้ 6 แต่ยังคงอยู่ใน absolute อยู่ เสร็จแล้วก็มาถอด absolute นั่นก็คือ 6 นั่นเอง ต่อไปข้อ 2 ก็ทำข้างใน ก่อน วิธีทำ2ลบ8 2ลบ8บางคน ตอบไม่ได้ ทำยังไงดีก็ต้องไปทบทวนเรื่องนี้นะคะ หาผลต่างระหว่าง 2 กับ 8 นะคะ ก็ได้เท่าไหร่ ต่างกัน 6 แต่ทีนี้ต้องตอบอะไรคะ ต้องใส่ลบ แต่ยังไม่ถอด absolute นะแล้วก็เขียน absolute ลบ6เท่ากับเท่าไหร่ก็คือ 6 นั่นเอง ข้อนี้ก็ตอบ 6 เช่นกัน นั้นข้อ 1 กับข้อ 2 จะเห็นว่า absolute 6 กับ absolute ลบ6นะคะ ตอบ 6 เท่ากันในข้อ 1 และข้อ 2 ดูข้อ 3 สิ ข้อ 3 ทำใน absolute ข้างบนก่อน ทำใน absolute ก็จะใส่ absolute ไว้รอก็ได้นะคะลบ4เจอกับ8นะคะก็ได้เท่าไหร่ได้4ส่วน absolute ลบ2ทีนี้ก็ถอด absolute ทั้งคู่นะคะ4ถอด absolute ออกมาก็ได้4นะและลบ2ถอด absolute ออกมาได้2ก็จะเท่ากับ2นั่นเอง อีกวิธีหนึ่งนะคะ รวบ absolute ข้างบนกับข้างล่าง รวบให้มาเป็นก้อนเดียวกัน เขียนเป็น absolute แล้วก็4หารด้วยลบ2แบบนี้นะคะ พอรวบได้ก็หารเลย4หารด้วยลบ2ได้ลบ2ยังติดค่า absolute อยู่ ทีนี้ถอด absolute ออกมาก็ได้เท่ากับ2นะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคำตอบนะวิธีคิด2วิธีได้คำตอบออกมาเหมือนกัน โอเคนะคะ